กลับมาอัปเดตนะคะ เป็นเจ้าตัว Sleeping Mask ที่ lily กำลังใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อ Derma V นะคะ ซึ่งเป็น Sleeping Mask ที่ lily ได้ลองใช้ประมาณ หนึ่ง เดือน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาคิดค้นโดยแพทย์เวชศาสตร์ด้านชะลอวัยนะคะ แล้วก็ร่วมกับนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง เขาผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานนะคะ ที่สำคัญนะที่ lily คิดว่ามันดีก็คือมันไม่มีน้ำหอม แล้วก็ไม่มีสารกันเสียจำพวกแบบพาราเบนนะคะ แล้วก็ไม่มีพวกสารอันตรายหรือว่าการแต่งสีสังเคราะห์นะคะ ที่อาจจะทำให้หน้าของเราเนี่ยแพ้ หรือว่าแบบระคายเคืองอะไรอย่างนี้ได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตอนแรกนะทดสอบอะ lily ทดสอบที่บริเวณแบบตรงนี้แล้วก็กกหูแล้วก็ตรงคอแบบลองทดสอบก่อนที่จะใช้ว่ามีอาการแพ้หรือเปล่า ซึ่งพอ lily ทดสอบแล้ว lily ก็ไม่มีอาการแพ้ก็เลยลองใช้บนใบหน้านะคะ แล้วก็ค้นพบว่ามันค่อนข้างช่วยเหลือในอาการแห้งของหน้า lily หรือว่าการลอกของผิวได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าเออตัวนี้เนี่ย lily ใช้แล้วในความรู้สึกของ lily เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเป็นการปรนนิบัติแล้วก็ดูแลผิวในขั้นตอนเดียวนะคะ ก็คือสมมติวันไหนเราเหนื่อยๆก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้เป็น sleeping mask แล้วก็ค่อยมาล้างออกตอนเช้านะคะ ก็คือสามารถข้าม step การบำรุงไปในคืนนั้นที่เราใช้ได้นะคะ วิธีการใช้ของเขานะคะก็คือใช้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็เมื่อเขาบอกว่าถ้าเกิดเราใช้ติดต่อกัน สี่ สัปดาห์หรือประมาณ หนึ่ง เดือนเนี่ย ก็จะเห็นว่าแบบรูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นแล้วก็หน้าชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนแบบลดพวกสิวอะไรอย่างนี้ได้นะ ซึ่งอันนี้ lily ได้ลองใช้ประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วนะสำหรับ lily นะ lily ไม่ได้เป็นคนมีสิวเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า lily เป็นคนหน้าแห้ง lily ตอบได้ว่ามันค่อนข้างช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นได้อย่างดีขึ้นนะคะ ก็คือหน้า lily เนี่ยก็ตอนนี้แบบจะไม่ลอกเราจะลองสังเกตดู ก็คือแต่งหน้าติดอ่ะ ก็คือมันเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าคนอาจจะบอกว่าแบบหน้ามันมันแย่อย่างงู้นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดลองหน้าแห้งเราจะรู้ว่าแบบมันเป็นขุย ทำยังไงมันก็ปกปิดไม่ได้อะค่ะ ก็เลย lily รู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติเราบำรุงผิวอย่างดีอ่ะ พื้นฐานการแต่งหน้าขั้นตอนต่อไปมันก็จะง่ายค่ะ ทีนี้ lily ก็ไปหาส่วนประกอบหลักๆของทางแบรนด์ Derma V นะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีส่วนประกอบหลักๆ แล้วก็เขาจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง นอกจากนี้ lily ก็จะลองทดสอบให้ดูนะคะว่าใช้หนึ่งคืนแล้วตื่นมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนประกอบของเขานะคะก็จะมี Neurolite หก หนึ่ง จี นะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากดอกลิลลี่ประเทศฝรั่งเศส ช่วยลดเลือนจุดด่างดำค่ะ แล้วก็มี Perfection Peptide ทรี นะคะ ก็คือเป็น Biomimetic Peeling Active ก็คือเป็นการรวมพวกไลโปโซมกับ Tripeptide เข้าด้วยกัน เร่งกระบวนการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนั่นเองค่ะ มี alpha arbutin ลดการผลิตเม็ดสีให้รอยดำจางลง แล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้น มี Hyalu Oligo นะคะ ซึ่งเป็น Hyaluronic Acid นะคะ ซึ่งมีอนุภาพเล็ก ทำให้ครีมเนี่ยซึมลงผิวแล้วก็กักเก็บน้ำได้ดีค่ะ มีเพนทาวิตินนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เก็บความชื้นให้กับผิว ลดการระคายเคืองของผิวนะคะ แล้วก็ลดผิวลอกได้ด้วยนะ นอกจากนี้ก็ยังมี jojoba oil นะคะ ก็คือเป็นน้ำมันสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งก็ไม่ต้องกลัวว่าน่าจะพัดมันเพิ่มนะคะ เพราะว่าเขาไม่ทำให้หน้าของเราเนี่ยอุดตัน แล้วก็ลดการก้านของผิวด้วย นอกจากนี้ก็ยังมี Rose Hip Oil นะคะ ซึ่งมาจากผล Rose Hip จากประเทศชิลีนั่นเอง ซึ่งก็จะฟื้นฟูผิวจากแดดนะคะ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยค่ะ ทำให้ผิวนุ่มขึ้น มีสารสกัดจากใบไลแลกนะคะ ซึ่งจะทำให้ลดการอักเสบของสิว แล้วก็ลดรอยแดง นอกจากนี้เขาก็ยังมีลามโนซอฟนะคะ ในการที่จะยับยั้งอาการแพ้ แล้วก็พวกผดผื่นคัน แล้วก็อาการบวมค่ะ นอกจากนี้ก็มีเซรามายซึ่งหลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีนะคะ ว่ามันเป็นการป้องกันการสูญเสียน้ำจากผิว แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีไนอาซินาไมด์นะคะ เป็นวิตามิน บี สาม เนี่ยที่จะทำให้เซลล์ทำงานอย่างปกติ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีการรวมแร่ธาตุอาหารผิว ที่ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ผิว ทำให้ผิวดูสดใสแข็งแรงด้วยค่ะ
โอเคเลย งั้นเราก็มาอยู่ในชุดนอนอีกแล้ว คือ lily จะมาทดสอบนะคะว่าเจ้าตัว Derma V เนี่ย เออพอเรา Mask ไว้ค้างคืนเป็น sleeping mask แล้วตื่นเช้ามามันจะเป็นยังไงนะ ก็วิธีใช้ของ lily ก็อันนี้คือ lily ไม่ได้ทาอะไรเลย แบบเหมือนกับเราเพิ่งล้างหน้าเสร็จนะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดผิวหน้าเรียบร้อย วิธีการใช้นะคะก็คือ กดมาประมาณสองพัมนะ เนื้อครีมเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็ ทาโดยลิลลี่จะทาเหมือนกับวิธีการล้างหน้าตามแนวขนน่ะ คือทานี้ลง อ่า ลงไปอย่างนี้นะ วิธีการทาตรงจมูกก็ทาอย่างนี้ลงมา ลิลลี่ชอบครีมอันเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีกลิ่น ลิลลี่คิดว่าคนแพ้ง่ายน่าจะใช้ได้นะ เพราะว่าลิลลี่เป็นคนผิวแพ้ง่ายแล้วลิลลี่ใช้ตัวนี้แล้วลิลลี่ไม่ได้แพ้นะ อันเนี้ยใช้ประมาณอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งในแต่ละอาทิตย์ แล้วก็พอกลงมาถึงคอด้วยนะคะ อืม ก็อันนี้ก็ไม่ค่อยเหนียวเหนอะหนะเท่าไหร่นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งนอนรอให้มันซึมเข้าผิวนิดนึง แต่ว่าใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าลิลลี่ทาหนาไปสักขนาดนี้แล้วมันยังซึมเข้าผิวไวเลย ก็ดีที่มันไม่กองอยู่บนผิว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูผลลัพธ์แล้วก็ดูรีวิวความรู้สึกหลังจากการใช้คืนนี้
ไปเมื่อกี้ตอนแปรงฟันนะคะ ตอนล้างหน้ามันมีอะไรใสๆเคลือบนะ แต่ว่ามันเหมือนกับทุกอย่างที่เรา ใช้อะมันซึมเข้าผิวเพราะว่าจนถึงตอนนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นปกติหน้า lily ต้องแห้งมากแล้วแต่ว่าตอนนี้ล้างหน้ามันก็ยังคงมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะแล้วก็ที่ lily ประทับใจนะคะก็คือเรื่องใต้ตาคือตอนนี้ lily ก็รู้ว่ามันยังคล้ำอยู่นะแต่ว่าคือเมื่อวานเหมือนแบบมันบวมมันเป่งมากอะเพราะว่าแบบ lily เหมือนนอนแปลกๆอะนอนไม่ค่อยเป็นเวลานะคะแต่ว่าตัวนี้แบบเหมือนช่วยทำให้ใต้ตา lily แบบดีขึ้นแล้วก็มันจะง่ายต่อการแต่งหน้ามากขึ้นนะคะก็คือแบบปรับให้มันเป็นสีประมาณนี้เหมือนมันช่วยลดพวกแบบรอยช้ำรอยหมองคล้ำหรือว่าเวลาหน้าเราเหนื่อยๆอันนี้ก็จะช่วยเติมความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้หน้าสว่างกระจ่างใสขึ้น
ตัวนี้นะคะขนาด สามสิบ กรัมนะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นกระปุกใช่ไหม แล้วก็เป็นวิธีกด ซึ่ง lily ก็ชอบวิธีแบบนี้มาก เพราะว่า lily เคยบอกไปแล้วว่า lily ชอบกระปุกที่กดแบบนี้ เพราะว่ามันจะทำให้ lily กะปริมาณของการใช้ได้ถูกนะคะ ว่าแต่ละครั้ง lily ควรจะใช้ประมาณไหนนะคะ แล้ววิธีทาอันนี้คือมันไม่ได้เป็นเหมือนที่นวดหน้านะ มันเป็นเหมือน Mask หน้าก็คือสามารถทาได้เลย แล้วก็รอให้เขาซึมเข้าผิวได้เลยนะคะแล้วก็ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดสมมติ lily ใช้แล้วดี หรือว่า lily ใช้แล้วไม่แพ้อะไรเงี้ยไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะแบบไม่แพ้นะคะ ยังไง lily ก็อยากจะให้ลองทดสอบก่อน ถึงแม้ว่าแบรนด์เขาจะเออเหมาะกับผิวแพ้ง่าย แต่ว่าก่อนที่เราจะใช้เนี่ยควรทดสอบบริเวณหลังหูคอ หรือว่าบริเวณแบบข้อมือข้อพับอะไรก่อนนะคะ ว่ามีอาการแพ้หรือเปล่านะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย